เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง เฮ้ สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ นางสาวลันนารัตน์พรพุทธิชัย ล่าสุดได้รับตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชน และนางงามผิวสวยจากเวที มิสพัทยา สองพันสิบห้า วันนี้ฝ้ายมากับเพื่อนๆ ชาวบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ ที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท เรามีการเปิดสอนทั้งภาคปกติ ภาคพิเศษ โครงการพิเศษ และสาขาภูมิภาค ยี่สิบสาม จังหวัด สนใจเข้ามาชมรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี เอ ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามโดยตรงได้ที่เจ้าหน้าที่บัณฑิตศึกษาที่เบอร์ ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ แปดสองสองหก ถึงเจ็ด ค่ะ และในตอนนี้นะคะ ฝ้ายก็ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจ ระดับปริญญาโทค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจ นอกจากจะให้ความรู้แล้ว ยังสร้าง connection อีกด้วย รวมไปถึงเมื่อเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ฝ้ายมั่นใจเลยว่าค่าใช้จ่ายของเรา ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยของเราได้ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่ฝ้ายพอจะทราบ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ ท้ายนี้ยังไงฝ้ายก็ฝาก คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโท เพื่อนๆคนไหนสนใจ คลิกด้านล่างได้เลยค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชาวบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง กับฝ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง เฮ้